ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโส่ยนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น100 120เกาเหลาเนื้อข้าวเปล่า100 120นะ เมนูเนื้อโกเบ120 150คนเกาหลีชอบมาทานนะครับ บางลำพูครับ ตรงข้ามพุทธสมาคม ถนนพระอาทิตย์ครับ ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโส่ยก็อยู่ตรง บางลำพูนะครับแต่ตรงนี้ก็เรียกว่า ถนนพระอาทิตย์นะฮะ เข้ามาก็จะเจอเลย สีฟ้าๆใหญ่ๆนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ฮะ อันนี้คือสะพานปิ่นเกล้านะครับแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ถนนที่ยาวมาจนถึงป้อมพระสุเมรุเนี่ย ตรงนี้เป็นสวนสันติชัยปราการเป็นสวนสาธารณะ ก็คือ ถนนพระอาทิตย์ครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายโส่ย นะฮะ ส่วนย่านตรงนี้เป็นบางลำพูนะนี่ก็ถนนพระอาทิตย์ครับ นี่ครับ ก็เปิดแต่เช้าครับ 7-8 โมงเช้า นะฮะ เบอร์โทรใน Google Map ก็ 090 080 1009 ครับผม นะฮะแต่ว่า search มาก็เจอครับก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปจะค่อนข้างมาทางใสครับ จริงๆผมว่ารสชาติน้ำซุปเขา มีการเปลี่ยนนะ เมื่อก่อนมันสมัยรุ่นพ่อจะเป็นอีกแบบนึง เหมาะจะเป็นเกาเหลากินกับข้าวเปล่าครับ ที่นี่ใช้ผักเป็นผักบุ้งนะครับ กับขึ้นช่าย ไม่ได้ใช้ถั่วงอกซึ่งผมชอบนะ ผมว่าบางทีถ้าถั่วงอกไม่ดี มันจะทำให้รสชาติเสียนะ ผักแบบนี้ผมชอบมากกว่า ครับเป็นน้ำ
เขาเหรอ
ใส่
เตรียมประชุม BTC
แก้วโลหะครับ ชอบครับ แบบนี้เย็นมือดีครับเย็นชื่นใจก็มาอีกวันครับเป็นเกาเหลา ลูกชิ้นเอ็นนะผมชอบเกาเหลาลูกชิ้นเอ็น ที่นี่เขาไม่ใส่ถั่วงอกนะฮะ เป็นผักบุ้งกับขึ้นช่าย ถ้าซื้อแบบลวก ลูกชิ้นให้ เขาจะขายลูกละ น่าจะประมาณ5 บาท เพราะว่ามันเคยสั่ง10 ลูก50 บาท อร่อยดีครับชอบ มีกากหมูมาด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวแห้งครับเส้นหมี่ชิ้นเปื่อย ก็ที่นี่เขาไม่มีถั่วงอกนะครับ ของที่นี่ราคาสูงนะฮะ ถ้วยหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า100 บาท แต่ก็ ถูกใจคนที่ชอบทานเนื้อครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่ถนนพระอาทิตย์ครับร้านนายโส่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะ ตรงข้ามพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยครับ